กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชมเรื่องราวของชายที่เก็บหินนานหลายปี โดยหวังว่ามันคือทอง แต่สุดท้ายมันมีค่ายิ่งกว่านั้น ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบห้า เดวิดโฮ ได้เข้าไปสำรวจแร่ในอุทยานภูมิภาคแมรี่โบโร ใกล้กับเมืองเมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย เขาไปพร้อมกับเครื่องตรวจจับโลหะ จนกระทั่งได้พบกับบางสิ่งที่ไม่ธรรมดา มันคือก้อนหินสีแดงที่หนักมาก วางอยู่บนดินเหนียวสีเหลือง เขานำมันกลับบ้านและใช้ทุกวิถีทางที่จะผ่ามันออก เนื่องจากเขาแน่ใจว่ามันจะต้องมีก้อนทองคำอยู่ภายในหินก้อนนี้ เนื่องจากอุทยานแห่งนี้ตั้งอยู่ในภูมิภาคโกลฟิลด์จากยุคตื่นทองของออสเตรเลียที่พีคสุดๆในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า เพื่อที่จะหาคำตอบว่ามันมีก้อนทองอยู่ในหินก้อนนี้หรือไม่ เดวิดได้ใช้เลื่อยตัดหิน สว่านเครื่องเจียไฟฟ้า การใช้กรด หรือแม้แต่การเอาค้อนปอนทุบก็ไม่สามารถทำให้หินก้อนนี้เกิดรอยร้าวได้แม้แต่น้อย เดวิดจำใจเก็บหินก้อนนี้มานานหลายปี โดยหวังว่ามันจะมีก้อนทองคำอยู่ข้างใน แต่เนื่องจากเขาไม่สามารถเปิดมันออกได้ จึงนำมันไปที่พิพิธภัณฑ์เมลเบิร์น เพื่อให้ตรวจสอบว่ามันคือหินอะไรกันแน่ สรุปแล้วมันเป็นอุกกาบาตที่หายากมาก มันมีรอยบากและรอยบุ๋ม เดอร์มอสเฮนรี่ นักธรณีวิทยาจากพิพิธภัณฑ์เมลเบิร์นกล่าว มันเป็นรูปแบบที่ก่อตัวขึ้นเมื่อพุ่งผ่านชั้นบรรยากาศ ข้างนอกกำลังละลาย และชั้นบรรยากาศก็หล่อหลอมร่องรอยเหล่านี้ขึ้นมา ผมได้ดูหินจำนวนมากที่ผู้คนคิดว่ามันเป็นอุกกาบาต เดอร์มอสกล่าว จริงๆแล้วหลังจากทำงานมา สามสิบเจ็ด ปีในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ และได้มีโอกาสสำรวจหินหลายพันก้อน ปรากฏว่ามีหินเพียงสองชิ้นเท่านั้นที่เป็นอุกกาบาตจริง และนี่เป็นหนึ่งในสองก้อน ถ้าคุณเห็นหินก้อนหนึ่งบนโลกและหยิบมันขึ้นมา มันก็ไม่ควรจะหนักขนาดนั้น บิลเบิร์ต นักธรณีวิทยาจากพิพิธภัณฑ์เมลเบิร์นอีกคนกล่าว การค้นพบหินอุกกาบาตก้อนนี้กลายเป็นข่าวโด่งดัง และมันถูกตีพิมพ์ในบทความทางวิทยาศาสตร์ว่าอุกกาบาตก้อนนี้มีอายุมากถึง สี่จุดหก พันล้านปี ซึ่งพวกเขาตั้งชื่อมันว่าเมรี่โบโร ตามชื่อเมืองที่อยู่ใกล้กับจุดที่พบมัน หินก้อนนี้มีน้ำหนักประมาณ สิบเจ็ด กิโลกรัม และหลังจากใช้ใบเลื่อยเพชรตัดมันออกเป็นชิ้นเล็กๆ ก็พบว่าองค์ประกอบของมันมีธาตุเหล็กสูง และคุณยังเห็นหยดคริสตัลเล็กๆของแร่โลหะที่เรียกว่าชอนรูที่มักพบในอุกกาบาตนอกโลก หินอุกกาบาตจะพาเราย้อนเวลากลับไป โดยให้เบาะแสเกี่ยวกับอายุการก่อตัวและเคมีของระบบสุริยะของเรา รวมถึงโลกด้วย เดอมอสกล่าว อุกกาบาตบางชิ้นมีละอองดาวที่เก่าแก่กว่าระบบสุริยะของเรา ซึ่งแสดงให้เห็นว่าดาวก่อตัวและวิวัฒนาการในการสร้างองค์ประกอบธาตุอย่างไร อุกกาบาตหายากบางชนิดประกอบด้วยโมเลกุลอินทรีย์ เช่นกรดอะมิโน ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของชีวิต แม้นักวิจัยจะยังไม่ทราบว่าอุกกาบาตก้อนนี้มาจากไหน และอยู่บนโลกมานานเท่าไหร่ แต่พวกเขาก็พอคาดเดาได้ อุกกาบาตชิ้นนี้น่าจะออกมาจากแถบดาวเคราะห์น้อย ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสมากที่สุด มันถูกผลักออกมาจากที่นั่นโดยดาวเคราะห์น้อยบางดวงที่ชนกัน แล้ววันหนึ่งมันก็ลอยมาชนเข้ากับโลก เดอมอสอธิบาย จากการค้นหาด้วยคาร์บอนแสดงว่าอุกกาบาตลูกนี้อยู่บนโลกเราระหว่าง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน ปีแล้ว และมีรายงานการพบเห็นอุกกาบาตจำนวนมากในระหว่างปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่อาจสอดคล้องกับอุกกาบาตลูกนี้ นักวิจัยยังกล่าวต่อไปว่าอุกกาบาตแมรี่โบโรนั้นหายากกว่าทองคำมาก ทำให้มันมีค่าต่อวงการวิทยาศาสตร์มากกว่า มันเป็นหนึ่งในอุกกาบาตเพียง สิบเจ็ด ลูกที่เคยถูกบันทึกเอาไว้ในรัฐวิกตอเรียของออสเตรเลีย และเป็นมวลแร่โลหะชอนรูที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสอง รองจากอุกกาบาตที่พบในปี สองพันสาม ที่มีน้ำหนักถึง ห้าสิบห้า กิโลกรัม ถึงแม้ว่ามันจะมีคุณค่าทางวิทยาศาสตร์มหาศาลยิ่งกว่าทองคำ แต่ก็ยังไม่ทราบว่าเดวิดโฮจะสามารถทำเงินได้มากเท่าไหร่จากอุกกาบาตลูกนี้ ต่อไปนี้เวลาคุณเจอหินก้อนที่มีน้ำหนักมากและแข็งผิดปกติ คุณอาจต้องนำมาตรวจสอบดู เพราะมันอาจเป็นหินที่มาจากนอกโลก เช่นเดียวกับอุกกาบาตแมรี่โบโรก็เป็นได้ ถัดมาดูเรื่องราวของ สิบ อุกกาบาตที่มีการซื้อขายแพงที่สุดบนโลกใบนี้ครับ แร่ไวเบรเนียม อาจจะเป็นแร่จากอุกกาบาตที่ราคาแพงที่สุดในจักรวาลของมาเวล แต่ในความเป็นจริงอุกกาบาตเป็นสิ่งที่พบได้ยากมากครับ และส่วนใหญ่จะถูกนำไปไว้ในพิพิธภัณฑ์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ฮาวิ เฮช เริ่มขายอุกกาบาตจากนอกโลกเหล่านี้แก่สาธารณชน นับตั้งแต่นั้นมาพวกมันก็กลายเป็นสิ่งล้ำค่า จนมีการเริ่มทำธุรกิจด้านนี้โดยเฉพาะ วันนี้ไทยบันเทิงขอเสนอ สิบ อุกกาบาตที่มีการซื้อขายแพงที่สุดในโลกครับ อันดับ สิบ อุกกาบาตกีเบียน อุกกาบาตโลหะขนาดยักษ์ที่มีรูปทรงที่ไม่ธรรมดา มันมีรูปร่างคล้ายภาพวาด The Scream ของเอ็ดเวิร์ดมุงที่มีชื่อเสียง โดยมีการค้นพบที่ทะเลทรายคาลาฮารีทางแอฟริกาตอนใต้ โดยราคาของมันอยู่ที่ประมาณ เก้าล้านสี่แสนบาทครับ อันดับที่ เก้า ชิ้นส่วนหลักของอุกกาบาตซากามิ ผลึกอุกกาบาตซากามิจากหินหนืดบะซอนเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านปีก่อน และเป็นวันที่พบอุกกาบาตขนาดใหญ่จากดาวอังคารที่พบบนโลกโดยชาวนาไนจีเรีย ชิ้นส่วนของมันได้ถูกนำออกไปวางขาย และมีค่ามากกว่า เก้าล้านสี่แสนบาทครับ อันดับ แปด ดาอันกานิ หนึ่งศูนย์ห้าแปด อุกกาบาตดวงจันทร์ อุกกาบาตดวงจันทร์ขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยนำออกมาประมูล น้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัม ถูกพบที่ลิเบียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โดยมันเกิดจากสะเก็ดของดวงจันทร์ที่โดนอุกกาบาตพุ่งชน ทำให้มันพุ่งตรงมายังโลกด้วยตัวเอง ราคาของมันอยู่ที่ เก้าล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทครับ ถัดมาอันดับที่ เจ็ด อุกกาบาตเชเลียบินสก์ พบในปี สองพันสิบสาม โดยอุกกาบาตระเบิดไปทั่วเมืองเชเลบินส์ประเทศรัสเซีย โดยมันนับว่าเป็นอุกกาบาตเพียงหนึ่งเดียวที่เคยทำอันตรายต่อผู้คนจำนวนมาก โดยมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนในเหตุการณ์ดังกล่าว เมื่อมีที่มาและเรื่องราวรวมทั้งการที่มีคนเห็นมันลอยลงมาจากท้องฟ้า ทำให้ราคาของมันก็สูงล้ำมากยิ่งขึ้น โดยอยู่ที่ สิบเอ็ดล้านสามแสนบาทครับ อันดับที่ หก อุกกาบาตดาวอังคารซากามิ อุกกาบาตดาวอังคารซากามิตกลงที่ไนจีเรียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ชิ้นส่วนขนาดใหญ่ที่สุดถูกขายไปในปี สองพันหก ก่อนที่มันถูกขาย ท้องฟ้าจำลองทั่วโลกต่างร้องขอให้ผู้ซื้อได้ให้พวกเขายืมสิ่งนี้ไปใช้งานบ้าง ราคาของมันอยู่ที่ สิบสาม ล้านบาทครับ ถัดมาอันดับที่ ห้า อุกกาบาตสปริงวอเตอร์ อุกกาบาตชนิดหินปนเหล็กลูกนี้มีน้ำหนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัม ถูกค้นพบในแคนาดาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เชื่อกันว่ามันมีอายุ สี่จุดห้า ล้านปี และเต็มไปด้วยแร่โอลิวีน เมื่อตัดมันออกและขัดมันจะทำให้แร่นี้สวยงามยิ่งขึ้น อุกกาบาตชนิดหินปนเหล็กมักเป็นที่ต้องการของนักสะสม โดยมันถูกซื้อไปโดยพิพิธภัณฑ์โรยัลออนทาริโอในโตรอนโตด้วยราคาสูงถึง สิบเจ็ด ล้านบาทครับ อันดับที่ สี่ อุกกาบาตคอนเซปชันจังชัน นักวิจัยเชื่อว่าอุกกาบาตลูกนี้เกิดจากการดาวเคราะห์ที่มีวงโคจรระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสบดี โดยถูกค้นพบในปี สองพันหก โดยชาวนาในเมืองมิสซูรี มันเป็นอุกกาบาตชนิดหินปนเหล็กที่มีผลึกโอลิวีนอยู่ โดยถูกปนไปกับผิวหน้าของนิกเกิลเหมือนกับช็อกโกแลตชิพในคุกกี้ ถัดมาอันดับที่ สาม อุกกาบาตวิลลาเมต ตุลาคมปี สองพันเจ็ด มีการขายชิ้นส่วนของอุกกาบาตราคาหลายสิบล้านบาทขึ้นกลางกรุงนิวยอร์ก มันถูกบริจาคให้กับพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติอเมริกา เชื่อว่ามันเป็นหนึ่งในอุกกาบาตที่ใหญ่ที่สุดที่พบบนโลกนี้ โดยพบเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง และมีน้ำหนักมากกว่า สิบหก ตันเมื่อตอนค้นพบ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบแปดล้านหกแสนบาทครับ ถัดมาอันดับที่ สอง ชิ้นส่วนหลักของอุกกาบาตเบรนเฮม อุกกาบาตชนิดหินปนเหล็กที่มีน้ำหนักราวครึ่งตัน หินมีรูปร่างทรงเหมือนโล่ และถูกค้นพบในแคนซัสเมื่อปี สองพันห้า โดยผู้ที่ครอบครองบอกว่ามันมีเสน่ห์ในตัว จากการที่มันไม่ได้มาจากโลกนี้ และอาจจะเป็นสิ่งที่เก่าแก่ที่สุดในจักรวาลก็เป็นได้ โดยราคาของมันอยู่ที่ สามสิบ ล้านบาทครับ และสุดท้ายอันดับที่หนึ่ง อุกกาบาตฟูคัง อุกกาบาตลูกนี้เป็นอุกกาบาตชนิดหินปนเหล็กที่มีนิกเกิลเจือปนด้วยผลึกโอลิวีนสีเขียว มันหาได้ยากมากและนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามีอุกกาบาตแบบนี้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ตกลงมาบนโลก โดยมีอายุประมาณ สี่จุดห้า พันล้านปีก่อน หรือเทียบเท่ากับอายุของโลกเราได้เลย มันถูกพบในปี สองพัน และมันได้ชื่อตามสถานที่ที่มันตกลงไป มันเป็นอุกกาบาตที่แพงที่สุดและยังสวยที่สุดในโลกอีกด้วย โดยราคาของมันอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ล้านบาทครับ ประเทศไทยก็เคยมีข่าวเรื่องค้นพบอุกกาบาตเช่นกัน ไม่แน่บางทีมันอาจจะอยู่ใกล้ตัวคุณก็เป็นได้นะครับ ขอบคุณเรื่องราวดีๆแบบนี้จากเว็บไซต์เพชรมายา ดอท คอม ครับ